สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งในคนเล่าวิญญาณ พบกันอีกครั้งในช่วง Hospital list เรื่องหลอนประจำโรงพยาบาล การทักทายของผู้ป่วยใน
วันนี้เป็นเรื่องของพยาบาลใหม่ ที่เพิ่งเข้ามาทำงานในโรงพยาบาลได้ไม่เกิน5 เดือน เธอเดินเลาะไปตามโถงของโรงพยาบาลเพื่อไปยังวอร์ดหรือหอผู้ป่วยในที่เธอต้องไปประจำอยู่เวรดึกวันนี้
เธอมองนาฬิกาข้อมือของเธอและอดคิดไม่ได้ ถ้าไม่มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นก่อนหน้านะ เธอคงมาถึงทันเวลาก่อน 2 ทุ่มแน่ๆ ตายตายตาย รุ่นพี่จะว่าเธอไหมนะ เมื่อคิดได้ดังนั้น เธอจึงรีบเร่งฝีเท้าอย่างรวดเร็ว เพื่อให้ไปทันเวลาก่อน 2 ทุ่ม เธอได้เดินสวนกับหมอพยาบาลคนอื่น แล้วก็เวรเปล เนื่องจากทางไปหอผู้ป่วยนั้นไม่น่าจะมีคนไข้เดินสวนเข้าไปหรือเดินสวนออกมาแล้วในเวลาดึกเช่นนี้ เมื่อถึงทางเข้าตึก เธอได้เห็นคนไข้คนหนึ่งกำลังเดินสวนเธอออกมา ที่เธอรู้ว่าคนไข้คนนั้นเป็นคนไข้ของโรงพยาบาล เนื่องจากคนไข้คนนั้นใส่ชุดของโรงพยาบาล และที่แขนซ้ายของเธอนั้นยังมีแท็กของคนไข้ติดอยู่ พยาบาลสาวพยายามมองหน้าเธอคนนั้น ใช่แล้วเธอเป็นผู้หญิงสาวคนหนึ่ง แต่ผมยาวของเธอนั้นปิดดวงตาทั้งสอง จนแทบไม่เห็นดวงตาแล้ว อีกจุดสังเกตหนึ่งที่เธอรู้สึกแปลกใจ เพราะที่แขนซ้ายของผู้หญิงคนนั้นมีกำไลสีทองสวมอยู่ ซึ่งตามกฎโรงพยาบาลแล้วนั้น ห้ามให้คนไข้สวมกำไลข้อมือโดยเด็ดขาด เนื่องจากอาจจะทำให้คนไข้บาดเจ็บจากกำไลข้อมือ และอุปกรณ์บางชนิดก็ห้ามโดนโลหะ หรือของแหลมมีคม เนื่องจากพยาบาลสาวเห็นกำไลข้อมือของคนไข้สาวคนนี้ เธอจึงหยุดเดินชั่วขณะหนึ่ง ทำให้หญิงสาวที่เดินเข้ามาก็หยุดเช่นกัน คนไข้สาวฉีกยิ้มให้พยาบาลสาว เธอจึงทำได้แค่ยิ้มรับตอบกับคนไข้และรีบเดินออกมาด้วยความเขินอาย ระหว่างทางเธอก็อดคิดไม่ได้ว่าวอร์ดใครนะ ปล่อยให้คนไข้สวมกำไลข้อมือ เดี๋ยวไปฟ้องพี่หัวหน้าหน่อยดีกว่า ช่างเป็นสิ่งที่อันตรายเสียจริง ระหว่างทางเธอก็อยากรู้ว่าคนไข้สาวอยู่วอร์ดไหน เธอจะได้รีบไปบอกพยาบาลที่วอร์ดนั้น ให้รีบมาถอดกำไลให้คนไข้ เพราะว่ามันเป็นอันตรายถึงชีวิตเลยนะ ถ้าใส่ไว้แบบนี้ เมื่อถึงลิฟต์ เธอก็กดลิฟต์ขึ้นไปยังชั้น 8 ซึ่งเป็นวอร์ดที่เธออยู่วันนี้ ลิฟต์จอดลงที่ชั้น 3 ประตูเปิดออก พร้อมกับมีคนไข้คนหนึ่งเดินเข้ามา ซึ่งเธอเห็นแล้วก็ต้องกลัวขึ้นมาในจิตใจทันที เพราะคนไข้ที่เธอเห็นตอนนี้ สวมกำไลสีทองด้านซ้าย เหมือนกับคนที่เธอเพิ่งเจอเมื่อตอนเดินเข้ามา เธอรีบถอยตัวไปยังมุมลิฟต์มุมหนึ่ง คนไข้คนนั้นเดินไปกดลิฟต์ที่ชั้น 9 คนไข้คนนั้นยืนนิ่งอยู่ตรงปุ่มกดลิฟต์ ส่วนเธอน่ะหรอ ด้วยความกลัว เธอจึงรีบหันหน้าเข้ากำแพงอย่างรวดเร็ว ความเงียบในลิฟต์ทำให้เธอเกือบจะสติแตก หางตาของเธอยังคงจ้องมองไปยังกำไลสีทองที่ข้อมือของคนไข้รายนั้น คนไข้คนนั้นไม่ได้สวมรองเท้าเหมือนตอนแรกที่เดินออกไปจากตัวอาคาร ยิ่งทำให้เธอกลัวเข้าไปใหญ่ เธอจึงตัดสินใจหันหน้าเข้าหากำแพงลิฟต์โดยทันที แต่ก็นะ ยิ่งหันหน้าเข้ามุมลิฟต์ก็เหมือนยิ่งหันหน้าเข้าเงากระจก เธอยังคงเห็นเงาของคนไข้คนนั้น อยู่ในเงาของลิฟต์ที่สะท้อนมา ผมของคนไข้สาวยังคงปกปิดหน้าเหมือนเดิม หากแต่สีฟันที่สะท้อนมาจากเงาของลิฟต์ก็ยังคงเห็นได้ชัดเจน ยิ่งทำให้พยาบาลสาวเสียสติขึ้นอีก น้ำตาของเธอร่วงหล่นออกมาจากเบ้าตาที่พยายามฝืนไว้ เธอสวดบทมนต์ที่เธอนึกขึ้นได้ทุกบท สวดขอพระเจ้าให้เธอรอดจากสถานการณ์นี้ออกไปให้ได้ ในที่สุดบรรยากาศที่อึดอัดก็ถูกทำลายด้วยการที่ลิฟต์มาถึงยังชั้น 8 เธอรีบวิ่งออกไปจากตัวลิฟต์โดยทันที โดยไม่หันมามองด้านหลังอีก เพราะกลัวว่าหันมามองแล้วจะเจอสิ่งที่ทำให้เธอกลัวยิ่งกว่านี้อีก เธออยากกรี๊ดแต่ก็ไม่กล้ากรี๊ด เนื่องจากกลัวจะไปรบกวนคนไข้ที่นอนอยู่ เมื่อเธอมาถึงวอร์ดที่เธอประจำอยู่ เธอรีบเข้าไปกอดพี่พยาบาลทันที พร้อมกับร้องไห้ออกมาอย่างที่เธอไม่เคยร้องไห้มาก่อน หลังจากเล่าเรื่องทั้งหมดให้พยาบาลในวอร์ดฟัง พยาบาลที่จะเลิกเวรในวันนั้นทั้งหมดก็ต้องเกาะกลุ่มกันลงไปทันทีโดยไม่ได้นัดหมาย และเมื่อรู้ว่าคนไข้ทำไมถึงต้องกดไปชั้น 9 ก็ยิ่งน่ากลัวเข้าไปใหญ่ เพราะว่าชั้น 9 นั้นเป็นชั้นสำหรับห้องผู้ป่วยฉุกเฉินใกล้จะเสียชีวิต ซึ่งที่เขาไปยังชั้น 9 นั้น เขาอาจจะเข้าไปหาร่างของเขาก็ได้ นี่ก็เป็นเรื่องที่ผมฟังมาจากพี่พยาบาลท่านหนึ่ง แต่ว่าไม่ใช่เจ้าของเรื่องหรอกนะ เพราะว่าเจ้าของเรื่องได้ออกไปทันทีหลังจากที่ฝึกเสร็จ3 เดือน เธอขอไปอยู่โรงพยาบาลอื่น หากชอบเรื่องผีหลอนๆ อย่าลืมกดติดตามคนเล่าวิญญาณและกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้แก่คนทำคลิปด้วยครับ ขอบคุณนะครับ